สายหมอกเอ้ยสายหมอก Unbox สองพันยี่สิบสามค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับสายหมอก Unbox อีกแล้วนะคะ ทุกวันอาทิตย์ อาทิตย์นี้มาช้านิดนึงนะสองทุ่มกว่าแน่ก่อนพี่หมอกจะอัดคลิปเนาะเดี๋ยววันนี้ท้ายคลิปพี่หมอกมีกิจกรรมแจกของเล่นด้วยพี่หมอกไปซื้อของเล่นมาแล้วเห็นว่ามันน่ารักดีก็เลยเอามาแจกเออเดี๋ยวเราไปเปิดของขวัญกันเลยดีกว่านะคะ เออนั่นแหละ โอเคครับผม เอ่อมาเริ่มจากคนแรกเลยนะคะส่งซอไม้ซอไม้ส่งอะไรไหมเนี่ยส่งต้มหมูให้พี่หมอกนะ พี่หมอกหล่อเท่เลิศแล้วไม่มี <laughs> โอเค เออเดี๋ยวมันต้องแบบนี้สิซอไม้เอาจริงเกอร์เบลเสียเงินเพื่อพี่นะเนี่ยนี่ไงเสียเงินผู้ผู้ชายไงน้องจิงเกอร์เบลต้องแบบนี้แหละ ขอบคุณนะครับน้องมินิไหนลองใส่กระเป๋าหน่อยสิ เอ้ยน่ารักกระเป๋าสีดำพี่บอกมีสีขาวแล้วไงเออใส่คู่กับชุดนี้ได้พอดีเลยขอบคุณมากเลยนะครับน้องมินิน้องเนม so cute พี่หมอกจ๋าหนูอยากได้ทรงผมที่มันเป็นคอยง่าเออ เดี๋ยวดูก่อนนะคอยพี่บอกไปอยู่สองพันสี่เองอะ เออคอยพี่บอกไปอยู่สองพันสี่เองอะน้องน้องน้องเนม เอ้ยพี่หมอกดูก่อนว่าว่าของเหรียญมันได้เปล่า มันสามพันเก้าอ่ะเดี๋ยวพี่หมอกขอทำทำ quest ก่อนนะน้องเนมนะเดี๋ยวพี่ส่งให้นะ น้องต้นน้องต้นออกมาอ๋อน้องต้นนี้พี่หมอกรับไปแล้วตอนแรกพี่หมอกว่าจะทำคลิปอะไรนะคลิปพอเซนเตอร์ไงก็เลยแบบว่าให้ต้นช่วยหาหมวกอีโมงมาให้หน่อย <laughs> อยากได้อยากได้หมวกอีโมงน่ารักประมาณน้องไม้ เออดูให้ค่ะเดี๋ยวดูซิมันเป็นไงอ่ะ เออ น้องไม้มันมันก็น่ารักแหละแต่พี่ใส่ไม่แต่พี่ก็ใส่แล้วไม่หล่อไงน้องไม้ ประเด็นคือพี่ใส่แล้วไม่หล่อไง เอออาจจะได้เสียกระซิบหน่อยนะ ใช่ค่ะมีจริงๆอ๋อผมหนึ่งเฟรมมาเหรอใช่ไหมน้องไม้ที่น้องไม้บอกว่าวันนั้นอ๋อนี่อ๋อผมหนึ่งเฟรมเป็นแบบนี้ ขอบคุณนะครับน้องไม้โอ้ดูซอซอวัดไม้เอ้ยซอใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้เขาส่งของมาเยอะอะพอเราส่งกลับคืนเขาก็ เออจะมาถล่มคลังเลยเราก็ยิ่งจนอยู่เนาะเออ น้องบอสมาขอบคุณนะคะให้ชุดผู้หญิงมาเนี่ยก็บอกแล้วผู้หญิงไม่ค่อยเล่นตัวผู้หญิงอ่ะ เออไม่ค่อยเล่นตัวผู้หญิงเล่นแต่ตัวผู้ชาย ขอบคุณมากเลยนะครับรถแง้นแรงไปซื้อแกงให้แม่ <laughs> กี่ต้น <laughs> เออ มามีบอกได้รถใหม่มาบอกไปซื้อแกงให้มามีนะ <laughs> สีแดงด้วยว่ะเออต้นถูกใจอายหลาย ถูกใจหลายดิเฮ้ยอันนี้ก็สวยว่ะต้น <laughs> ติดพี่เซต้นนะต้นนะเออ อยากให้ต้นจะได้ไม่เหงาต้นจะได้มีคนเคียงข้าง <laughs> เออต้นต้นจะได้มีคนเคียงข้างซื้อให้เลย เอากูเอาคืนไหนวะอีต้นอยู่ไหนอีต้นอยู่นี่เออส่งไปเลยฮะ พี่กลัวน้องเหงาเออ เออกลัวน้องเหงาอยากให้น้องมีสาวๆอยู่ข้างๆไปไง โอเคขอบคุณน้องต้นนะคะคุณบอสมาแล้วคุณบอสชุดผู้หญิงอีกแล้วน้องบอสชอบสีม่วงแน่เลยเนี่ยใช่ไหมน้องบอสดูสิส่งแต่สีม่วงมาให้แล้วสีชมพู สีเพื่อถามหาสีขาวเออเข้าไปเออขอบคุณมากนะคะโหชุดผู้หญิงมาเต็มเลยนะ เอ้ยน้องแพรน้องแพรส่งชุดเลยเนี่ยชอบให้พี่หมอกโป๊เปื่อยเด้อเอาพี่หมอกโป๊ก็พี่หมอกโป๊เออไอเด็กพวกนี้นี่มันจริงๆเลย โอ้โหนี่ขนมปัง <laughs> นี่ขนมปังแถว เอออีกชุดเอออีกชุดอุ้ยขอบคุณนะครับไอชุดนี้เหมือนพี่หมอกซื้อหรือเปล่าหรือพี่หมอกซื้อหรือว่าเมื่อกี้มันขึ้น refund ปะหรือว่ามันขึ้นว่าอะไรอะลืมอะเออ เอออะไรเออ สีชมพู สีชมพู สีชมพูอีกแล้ว โอ้น้องน้องบอสให้แต่ชุดผู้หญิงเนาะชอบให้พี่หมอกแต่งตัวผู้หญิงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวพี่หมอกจะเล่นตัวผู้หญิงบ่อยๆไงแล้วใส่ชุดที่น้องบอสซื้อมาให้เนาะขอบคุณมากเลยนะคะโอ้โหเท่พี่หมอกชอบเสื้อคอเต่ากับเสื้อไหมพรมนะ ให้พี่หมอกครับน้องกิฟต์ love พี่หมอกไหนดูสิเนี่ยน้องกิฟต์เขาแบบ <coughs> เขา เขาเป็นนี้เขาเป็นเขา love พี่หมอกแล้วเป็นพี่หมอกคุมแทนแล้ว ไหนล่ะท่อนล่าง หางเกงใส่มันโป๊ะ อืม เอออ่ะอันนี้รอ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  หล่อนะว่าไม่ได้เออถ้าเป็นกางเกงนี่หว่าเนาะพี่หมอกว่ากางเกงมันมันไม่มันไม่เข้าอ่ะเนาะ เออ ตอนแรกตอนแรกก็กระซิบหลังๆเริ่มดังแล้วแหละ อีข้างหลังอ่ะ เออคือใส่เกงวอร์มดีกว่า โอเคครับผมเดี๋ยวไปต่อไปต่อน้องเบล ให้ค่ะอุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะโหวันนี้ทั้งสองเฟรมเนี่ยอุ้ยสีดำอุ้ยใส่เลยพี่หมอกชอบใส่เลยเมื่อกี้ <laughs> ใส่ใจว่ะเออหลายใจว่ะใส่เลยชอบน้องเบล ขอบคุณนะคะเดี๋ยวไว้พี่หมอกใส่ไลน์นะ น้อง W น้อง W ไปก่อนไปก่อนคืออะไรอ่ะ คือหนูจะไม่ไม่มาเล่นเกมแล้วหรอหรือยังไงอ่ะ จะรีบกลับมาเฮ้ยใครวะ ใครอ่ะ ไหนลองส่งสิไหนลองส่งสิ เขาชื่ออะไรอ่ะไม่พูดครับฮับฮะ เขาคือใครไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่าขอบคุณมากเลยนะคะ ไอ้ต้อยพี่หมอกน้องอะไรอ่ะน้องน้องฟักทองขอบคุณมากเลยนะคะเออสร้อยสีทอง ขอบคุณครับน้องมุก อุ้ยชุดเท่ว่ะมุกเอาอีกแล้วอยากเปลี่ยนชุดอีกแล้ว <laughs> น้องมุกอ่ะเออมันทำให้พี่หมอกอยากเปลี่ยนชุดอีกแล้วเออแม่มันเท่ว่ะไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะ ให้ค่ะอุ้ยพี่หมอกกดใจเอาไว้เฉยไม่ได้ตั้งใจจะ เออพี่หมอกไม่ได้ตั้งใจจะซื้อแค่รอกดใจไว้เฉยว่าจะลองเอาตัวผู้หญิงมาใส่ไง เออไม่เป็นไร <laughs> ได้แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวใส่นะเดี๋ยวใส่แล้วน้องมุกนะขอบคุณมากเลยครับน้องเดซี่บัตเตอร์ไฟมารายงานตัว <laughs> น้องเดซี่ บัตเตอร์ไฟมารายงานตัวบัตเตอร์ไฟมีใครเคยฟังไหมเออมีใครเคยฟังไหมขอบคุณนะครับเดซี่น้องแพนน้องแพนมาอีกอะ เท่มากไหนน้องใส่แบบดิ อ๋อช้าช้าเฮ้ยมันเท่จริงเหมือนผาจีนเลยว่ะ เฮ้ยแต่เท่จริงเท่จริงเอาจริงคนหล่อใส่อะไรก็หล่อ <laughs> ขอบคุณน้องแพนโอ้โหน้องแพนก็ส่งมาเยอะเหมือนกันนะน้องมุกให้ครับเออน่าจะเป็นชุดเหรียญใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย โอ้ตกใจหมดเลยโอ้โหนึกว่าซื้อชุดชุดแบบว่า same ของ official ให้ตกใจหมดมันแพงชุดพวกนั้นยังไม่ต้องไปซื้อให้พี่มองนะเออเนี่ยชุดเหรียญเนี่ยพวกเนี้ยเออซื้อไว้สวยแต่ตัวตัวเนี้ยไม่ใส่ไม่สวยน้องวีดน้องวีดให้พี่หมอกครับเออนั่นเป็นตัวที่พี่หมอกกดใจไว้แหละเออเนี่ยเอาไว้ใส่สวยจะตายชุดเหรียญอะแมทดีๆเฮ้ยอันนี้ก็สวยน้องวิทย์ ดีดีอันนี้ดีเอาไว้ใส่เนาะแต่งแบบว่าคอสเพลย์อะไรแบบนี้ไงขอบคุณน้องวิทย์มากเลยนะครับน้องต้นหอมนี่ชาวสมอกชาวสมอก ยาอ่อนที่หัว <laughs> คือไงอ่ะเอ้ยมีหญ้าอยู่บนหัวอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยใครจะมาเล็มเนี้ย <laughs> มีใครอยากจะสนใจกินต้นหญ้าไหมจ๊ะเยอะเหรอ <laughs> ส่งของให้โดยส่งของให้ด้วยถ้านะถ้าจะส่งก็ส่งให้หน่อยคลังล้างมากแม่เออ ที่หลังนะเรานะหวังผลอันเนี้ยเราหวังผลอุ้ยรองเท้าสีชมพูนี่สวยว่ะ เออกดใจไว้ก่อนสวยสวยสวยเออรองเท้าสวยเยอะ เราหวังผลนะต้นหอมฮะ หวังผลกับพี่หมอกเหรอ เธอทำแบบนี้ได้ยังไงถ้าเธออยากส่งให้เพราะเธออยากให้ฉันส่งคืนเธอเก็บตังค์ไว้ซื้อของเธอนะเข้าใจไหมต้นหอมเดี๋ยวพี่หมอกก็สวดซะแน่ เอ้ยไอเด็กคนนี้นี่ เอาก่อน เนี่ยแล้วเราก็ไม่เคยกดถูกใจของถูกๆไว้ด้วยไง เออเราไม่มีตังค์ไงเอาไปให้นี่ชุดจีน <laughs> โอเคแบบนี้ไม่เอานะทุกคนไม่ใช่แบบว่าทุกคนมาส่งเห็นพี่หมอกให้ตรงต้นหอมนี่ต้นหอมพี่หมอกสนิทกันนะไม่ใช่ทุกคนจะได้แบบว่าจะมาส่งของให้แล้วก็บอกพี่หมอกส่งคืนด้วยอะไรอย่างงี้ไม่ไม่ต้องนะถ้าคิดจะพี่หมอกส่งคืนอะไรอย่างเงี้ยหวังผลตอบแทนกลับไม่ไม่เอานะแต่นี้น้องต้นหอมเรารู้จักกันเนาะเออน้องเข้ามาไลฟ์บ่อยๆโอ้โหมามีถล่มคลังว่ะอุ๊ยผมรักคุณมามีหมอกซื้อไปแล้วซะด้วยสิอุ๊ยหมอกจัดไปครบชุด มามี ต้องให้ชุดน้องน้อยใส่แล้วแหละให้ตัวเล็กใส่เนาะน่าจะน่ารักน่าดูเลยโอ้โหมันมีรวยเหรียญว่ะว่ามีเจ้าเหรียญมาจากไหนพูดมาสิอีกชุดละกันเด้อ <laughs> ว่ามีตอบมาไปเอาเหรียญมาจากไหน ไปเอาเหรียญมาจากไหน ตั้งหนาเนี่ยเยอะไปหมดเลยเฮ้ยเอาไว้ถ่ายทอดความรู้สึกว่ามีถ่ายทอดความรู้สึกนี้ต้องใช้กระทะแบบไหนอะแบบแบนหรือว่าแบบแบบหลุมลึก เออครับ ก็ได้อาจจะน่ารักแต่ก็น้อยกว่าคนส่งอ้อมแล้วแต่ นึกว่าจะหมายถึงว่าคนรับอะไรเงี้ยเอาวนเข้าตัวเองแม่ใครวะหวานกว่านี้ก็ว่าหวานแล้วจ้ะแต่ละเออ เบาหวิวว่ะเออหมอก็น่าจะเบาหวานแล้วแหละเดี๋ยวเราไม่เป็นไรนะมามีเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราชวนกันไปฉีดอินซูลินเนาะมีชุดก็ต้องมีเกิบเด้อเออใช่ไหมล่ะเฮ้ยมามีมามีส่งชุดมาให้ ใส่ จัด เออไหนดูสิไม่ได้อ่านเลยอะเออเออหลังๆมามีไม่ได้นี่เนาะนึกว่าไม่ได้อ่านข้อความที่มามีส่งมาอลินของอลินเออวุ้นกระต่ายรสกะทิ เออถ้าดูอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแหละมันไม่ใช่วุ้นกระต่ายนี่ดูนี่พอใส่แล้วมันเป็นอย่างนี้น้องนุ่มนิ่มมากพี่ยูโคตรน่ารักเลย กด save เอ้ยน่ารักที่เป่งเลยว่าบอวุ้นกะทิอะไรดูวุ้นกะทิเอองั้นเดี๋ยวตั้งชื่อน้องกระต่ายตัวนี้น้องน้องวุ้นกะทิไปเลยดีกว่าเนาะน่ารักเออขอบคุณอลินมากนะคะสำหรับของขวัญอาทิตย์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวท้ายคลิปน้องพี่หมอกเอ่อไปซื้อของเล่นมาเป็นสลามเดี๋ยวพี่หมอกเอาให้ดูฮะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาสลามที่พี่หมอกไปซื้อมานะคะตอนแรกพี่หมอกคิดว่ามันเป็นนมเปรี้ยวรสผลไม้แต่พนักงานบอกว่าเป็นสลามหน้าตาสีสันมันน่ารักมากเลยอ่ะพี่หมอกก็เลยซื้อมาทั้งหมดแปดรางวัลนะครับเออน้องๆคนไหนสนใจอยากเล่นกิจกรรมนะครับง่ายๆเลยเพียงแค่กดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ ไอ จี พี่หมอกนะครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยคอมเมนต์อะไรก็ได้อยากบอกพี่หมอกว่าอะไรบ้างเออก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับพี่หมอกจะสุ่มแจกรางวัลวันที่ยี่สิบห้านะครับพี่หมอกจะประกาศรายชื่อทาง ไอ จี เท่านั้นนะพี่หมอกไม่ได้ประกาศทาง Zepeto นะครับเพราะว่าอาจจะผิดกฎทาง Zepeto ได้เนาะเสร็จแล้วพี่หมอกก็จะเริ่มส่งของรางวัลทั้งหมดนะคะแปดรางวัลในวันที่ยี่สิบหกนะครับน้องๆก็รอรับกันได้เลยนะคะใครสนใจเล่นกิจกรรมก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะชวนเพื่อนมาเล่นกันนะอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะคะส่วนขวดที่พี่หมอกเปิดไปให้ดูอันนี้พี่หมอกไม่ให้นะพี่หมอกเอาไว้เล่นเองเออน่ารักสีสันน่ารักเนาะเออมาเล่นกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณของขวัญจากน้องๆทุกคนมากเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้แล้วก็ใครที่สนใจเล่นกิจกรรมนะคะอย่าลืมนะคะกิจกรรมง่ายๆเลยแค่คอมเมนต์อะไรก็ได้นะคะถึงคลิปนี้เนาะแล้วก็กดถูกใจกดติดตามกด subscribe นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเวลาที่พี่หมอกลงคลิปอ่ะถ้าน้องๆไม่กดกระดิ่งกันน่ะมันจะไม่แจ้งเตือนเนาะแล้วน้องๆก็อาจจะพลาดกิจกรรมดีๆจากพี่หมอกไปนะคะสำหรับวันนี้พี่หมอกก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะ มาเล่นกิจกันเยอะๆนะบ๊ายบาย